ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สักกรินทร์นิยมศิลป์ครับ จากสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีท่านดอกเตอร์สักกรินทร์ครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีบรรจุจีนครับ
สวัสดีครับนะฮะแต่ว่าไม่ว่าตรุษจีนตรุษไทยตอนนี้สิ่งที่ต้องกลัวต่อไปนะฮะคือว่าภัยคุกคามของ <laughs> อาชญากรรมข้ามชาติมันไม่มันไม่มีฤดูกาลไหนนะอาจารย์มาทุกฤดูกาลอาจารย์นะ งานงานวิจัยของอาจารย์เรื่องอาชญากรรมข้ามชาติกับภัยคุกคามไทยนี่เป็นยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อ๋อ คือ คือผมก็สอนเรื่องเกี่ยวกับการย้ายถิ่นนะครับ แล้วก็
ครับ
เอ่อทำวิจัยเกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวข้องเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เคยเอ่อเขียนบทความเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติภัยคุกคามไทยและอาเซียนไว้ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปัญหามันจะเป็นเรื่องเอ่อทั่วๆไปครับค้ายาเสพติด
ก่อนโควิด
ฟอกเงินค้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้พอหลังโควิดมาเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องของเอ่อสแกมเมอร์นะครับ เรื่องการเอ่ออาชญากรรมออนไลน์มากขึ้น
ครับ
ผมก็ได้เขียนบทความนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเอ่อมาเฟียข้ามชาติ กับการแก้ไขปัญหานะครับ
มาเฟียข้ามชาติ ครับ
ซึ่งมันในปี หกห้าหกหก เนี่ยเป็นช่วงที่เรามีปัญหาเรื่องเอ่อเอ่อสแกมเมอร์และปัญหาเรื่องของทุนจีนเทาที่เข้ามานะครับ
ครับ
มีกรณีตู้ฮาว มีปัญหาหลากหลายนะครับ ในตอนนั้นก็เลยเขียนบทความนี้มาเพื่อเพื่อเจาะปัญหานี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็พอปีที่แล้วเนี่ยก็ได้
ครับ
เอ่อทำ policy brief ขึ้นมาเรื่องเอ่อการแก้ปัญหาเอ่อแก๊ง call center ในเชิงรุกนะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่เป็นประเด็นปัจจุบันเอ่อมากมากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพัฒนาการของเรื่องเอ่ออาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันมีมันมีพัฒนาการอย่างตลอดเวลา มีการเปลี่ยนแปลง มีกลุ่มอาชญากรเอ่อกลุ่มใหม่ๆเข้ามา แล้วก็วิธีการทำธุรกิจของกลุ่มเหล่านี้ก็ก็มีความหลากหลายมากขึ้นครับ
งั้นเออมันก็มีพัฒนาการนะอาจารย์นะจากอะไรค้ายาจาก การฟอกเงินต่างๆก็กลายเป็นสแกมเมอร์ออนไลน์นะฮะ แล้วก็นี่คืออาจารย์มีพัฒนาการอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยว่าอาจารย์ ค้นและพบอะไรกับเรื่องการขยายของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติครับ
คือคืออย่างนี้ครับ คืออาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติข้ามชาติเนี่ยเอ่อสหประชาชาติเขากำหนดไว้ว่ามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยถึง แปดสิบแปด เอ่อกลุ่มนะครับ สิบแปดกิจกรรม
ครับ
ค้ายาเอ่อค้าสัตว์ป่าเอ่อที่ต้องห้ามเอ่อเอ่อค้ามนุษย์เอ่อฟอกเงินนะครับเอ่ออาชญากรรมทางเศรษฐกิจอะไรเป็นต้นนะครับ หลากหลายมาก
ครับ
ทีนี้ในประเทศไทยเราก็มีเอ่อประมาณสิบ สิบเอ็ดกิจธุรกิจนะครับที่ค่อนข้างมีมีบทบาทสำคัญเช่นยาเสพติดค้ามนุษย์เป็นต้นเหล่านี้นะครับทีนี้ในช่วงตั้งตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาเนี่ยมันมีมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือเอ่อเราจะเห็นว่ามีคาสิโนเกิดขึ้นนะครับในเพื่อนบ้านรอบบ้านเรา
ครับ ครับ
แต่แต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยเอ่อคนจีนก็มาเล่นคาสิโนไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มคาสิโนเหล่านี้ก็ได้มีการผันตัวเองมาทำการพนันออนไลน์ขึ้นเพื่อให้เข้าถึงลูกค้าใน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 ประเทศต่างๆได้แล้วก็มีเอ่อพอมีเอ่อการพนันออนไลน์ปุ๊บก็มีการเพิ่มมาเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับอาชญากรรมออนไลน์เอ่อที่เป็น
ครับ อืม ครับ
cybercrime ต่างๆนะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็พอมีพอพอประเทศต่างๆเริ่มคลายเอ่อ
ครับ
กฎระเบียบให้เดินทางได้เนี่ยพวกนี้ก็ก็ดึงเอาหลอกลวงคนเข้ามาเอ่อเป็นขบวนการค้ามนุษย์เพื่อนำคนต่างๆนะครับเข้ามาเอ่อเป็นเหยื่อบ้างหรือมามาร่วมขบวนการบ้างในการหลอกลวงออนไลน์นะครับเพราะว่าเขาต้องการใช้คนที่เป็นเจ้าของภาษานะครับพูดภาษา
โควิด อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
ต่างๆเนี่ยกับประเทศต้นทางได้เช่นเอาคนจีนเข้ามาคนไต้หวันเข้ามาเพื่อหลอกลวงคนจีนที่อยู่ในประเทศจีนในไต้หวันก็ดีหรือว่านักท่องเที่ยวจีนในประเทศไทยก็ดีหรือว่าคนไทยไปเพื่อหลอกลวงคนไทยในประเทศไทยก็ดีแล้วก็ใช้
ครับ ครับ
สถานประกอบการเหล่านี้นะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยก็ก็พัฒนาเป็น ศูนย์สแกมเมอร์นะครับ แล้วก็แล้วก็เอาเหยื่อเข้าไปซึ่งสหประชาชาติประเมินไว้ว่ามีเหยื่อมากมายมหาศาลนะครับ
ครับ
เป็นเป็นแสนคนนะครับไม่ใช่เป็นแค่หลักร้อยหลักพันเป็นแสนคนที่ถูก
เป็นแสนคนเหรอ
ที่เข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้นะครับรอบประเทศเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องซึ่งน่ากลัวมากนะครับคนไทยเองก็ตกเป็นเหยื่อไม่ไม่ใช่น้อยครับ
เป็น แต่ว่าแต่ว่ามาจากนานาชาติก็ว่าได้นะถูกไหมฮะอาจารย์
ทีนี้พอมันมีปัญหา จากหลากหลายมาก
ทีทีนี้ทีนี้ส่วนใหญ่
จากแอฟริกาก็มีครับจากเอเชียใต้จากจีน
ส่วนใหญ่ตั้ง ใช่ใช่ผมมีตัวเลขโอ้โหตกใจมากเลย
จาก อาเซียน ครับ อินโดนีเซียอะไรก็ก็โดนเยอะนะครับหลอก
โดนหลอกกันหมดเลย
หลอกมาทำงานนะครับบางคนก็บอกว่าเออมาให้เป็นไอทีเป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าค้าขายออนไลน์เป็นเอ่ออีคอมเมิร์ซต่างๆหรือว่าเอ่อหลอกมาเอ่อให้มาทำงานในคาสิโนแต่จริงๆก็ไม่ใช่
อืม อืม ครับ
บางคนก็ถูกบังคับให้มามาหลอกลวงคนอื่นอีกทีหนึ่งหรือว่าหลอกบังคับให้ไปหาเหยื่อมาเพิ่มเติมให้มาร่วมกระบวนการนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็พอมีปัญหา
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ใกล้ประเทศไทยใช่ไหมอาจารย์ฐานของพวกนี้คือที่ไหน
ก็ส่วนใหญ่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับใน
อืม
ลาวกัมพูชาและเมียนมานะครับแล้วก็
อืม
เมืองที่มีคาสิโนต่างๆด้วยประมาณสิบแห่งรอบประเทศไทยครับตอนนี้ซึ่ง
ครับ สิบแห่งรอบประเทศไทย
บางแห่งใหญ่มากครับ อย่างที่เชเวโกโกเนี่ยนะครับ
ครับ
มีการลงทุนของทุนจีนเทาเข้ามาเนี่ยเป็นหมื่นล้านเหรียญนะครับสร้างสร้างเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาเลยครับ
อืม ครับ
ใหญ่มโหฬารแล้วก็ สร้างมาแล้วก็มีการเช่าให้เช่าพื้นที่กับแก๊งอาชญากรรมต่างๆนี่ก็มาเช่าพื้นที่นะครับ คือก็ไม่ใช่เป็นเจ้าเดียวนะครับแต่มีการปล่อยเช่าให้กับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติมากมาย ไม่รู้กี่ร้อยเจ้าเข้ามานะครับที่เข้ามาเช่าพื้นที่แล้วก็แล้วก็ใช้เป็นศูนย์ในการหลอกลวง ในการก่ออาชญากรรมเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ารัฐซ้อนรัฐนะครับ คือเอ่อ
แปลว่าแปลว่าอำนาจรัฐอาจจะเข้าไม่ถึงหรืออำนาจรัฐเข้าไปจัดการไม่ได้จะมีรัฐซ้อนรัฐทีนี้ไอ้เจ้าของรัฐที่มันซ้อนกันมันก็เลยเปิดพื้นที่ให้คนมาเช่าเพื่อทำไอ้ธุรกิจสีดำและสีเทาถูกไหมครับ
ครับ ครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่ง
ที่มี
ยึดครองพื้นที่เหล่านั้นนะครับ แต่บางกลุ่มก็อาจจะมีความร่วมมือกับรัฐบาลด้วยนะครับหรือว่า
ครับ อืม
รู้เห็นเป็นใจกันก็มีแต่ส่วนใหญ่ชนกลุ่มน้อยก็จะคุมพื้นที่ต่างๆแล้วก็ปล่อยเช่าพื้นที่นี้ให้กับทุนทุนจีนเทาที่เข้ามาเพื่อนำรายได้ต่างๆเนี่ยมาซื้ออาวุธมาบำรุงกองทัพเป็นต้นนะครับ นอกจากกลุ่มกลุ่มอย่างชเวโกโก้นี่กลุ่มกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเราก็รู้กันว่ากลุ่ม บี จี เอฟ คุมพื้นที่นี้อยู่อย่างในรัฐฉานเองก็มีพื้นที่ซึ่ง ว้าในว้าแดงคุมพื้นที่ก็มีพื้นที่แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับคือรอบประเทศไทยตอนนี้มีประมาณสิบแหล่งใหญ่ๆ
สิบแหล่งรอบประเทศไทยมีสิบแหล่ง
ซึ่งเป็นภัยคุกคามรอบประเทศเราเลย อะไรนะครับ
อาจารย์อาจารย์ใช้คำว่าทุนจีนเทาแปลว่าส่วนใหญ่ ผู้ดำเนินกิจการพวกนี้จะมาจากทุนจีนเทาเป็นหลักใช่ไหมฮะหรือมีชาติอื่นด้วยไหม
คือคืออย่างนี้ครับคือรัฐบาลจีนได้ได้ปราบปรามเอ่อ อาชญากรรมออนไลน์แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติของจีนแล้วแล้วก็กระบวนการอาชญากรรมต่างๆของจีนนะครับทำให้คนเหล่านี้ต้องหนีออกมาจากจีนนะครับมีการปราบปรามคอร์รัปชันครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับเอ่อแล้วก็มีการออกกฎหมายตัวใหม่ๆขึ้นมาแบบเรื่องของเอ่ออาชญากรรมข้ามชาติทำให้
ครับ ครับ
กระบวนการอาชญากรรมต่างๆเอ่อหนีมายังอาเซียนนะครับซึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะมาในพื้นที่ซึ่ง การบังคับใช้กฎหมายหย่อนยานหรือรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจ หรือมีผลประโยชน์ร่วมกันซึ่งส่วนใหญ่จะเข้ามาในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็คล้ายๆกับ ปล่อยให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาแล้วก็คุมพื้นที่คุมพื้นที่เองแล้วจะไม่ค่อยเข้าไปก้าวก่ายนะครับเช่นสีนูวิวก็ดีหรือที่ แถวสามทองคำก็ดีนะครับบ่อแก้วเป็นต้นนะครับหรือหรือแถบ ชายแดนไทยเมียนมาหลายๆเมืองนะครับเมียวก็ดีก็ดีหรือว่าแม่สอดก็ดีนะครับ เหล่านี้เนี่ย ทุนจีนเทาเหล่านี้ก็เข้ามาพื้นที่เหล่านี้นะครับหรือบางส่วนก็มาที่เมืองไทยด้วยเพราะประเทศไทยเราเป็นเหมือนกับเป็นจุดที่เอ่อเป็นเป็นทางผ่านหลายประเทศแล้วก็เราก็เปิดรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับคนเข้ามาหลายสิบล้านคนเนี่ยการคัดกรองก็เป็นไปได้อย่างลำบากนะครับบางคนเข้ามาก็เราอาจจะต้องเอ่อ ตรวจสอบได้ยากด้วยนะครับเส้นทางต่างๆพวกนี้เข้ามาก็อาจจะมากบดานที่ประเทศไทยหรือใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังชายแดนเหล่านี้นะครับเพื่อไปประกอบกิจกรรมต่างๆซึ่งแน่นอนแน่นอนว่าประเทศไทยรับผลกระทบอย่างมากมายมหาศาล
ครับ
แล้วก็ประเทศอาเซียนต่างๆด้วยนะครับเพราะว่า เหยื่อที่ถูกหลอกลวงเข้าไปเนี่ย อินโดนีเซียเวียดนาม มาเลเซีย ไต้หวันจีนอินเดียปากีสถานโดนกันหมดเลยครับ แล้วก็มีมากมายมีจำนวนมากเลยครับที่เป็นเหยื่อครับ
ครับ ครับ และบอกว่าพัฒนาการส่วนใหญ่ก็มันเริ่มจากหลังโควิดใช่ไหมที่อาจารย์พูดถึงเรื่อง พัฒนาการเป็นสแกมเมอร์พวกออนไลน์เนี่ยพอหลังโควิดก็เกิดการสัญจรสัญจรเข้ามาเกิดการหลอกลวงเข้ามา
คือคือตอนตอนโควิดนะครับคือคาสิโนเนี่ยก็ก็ต้องเอาเอาตัวรอดก็เลยผันมาเป็น การพนันออนไลน์
ครับ
นะครับ แล้วแล้วก็พนันออนไลน์ก็มีหลอกลวงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วพอมีการเปิดประเทศก็มีการค้ามนุษย์เข้ามาร่วมแล้วก็กลายแล้วก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ การพนันออนไลน์อาชญากรรมออนไลน์สแกมเมอร์ก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจากตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาครับ แล้วก็รวมถึงนโยบาย
ครับ
เปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากจีนในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็นโยบายการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในหลายในหลายเมืองนะครับ ในในเมียนมาก็ดีลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกขณะเดียวกันเนี่ยประเทศเหล่านี้ก็มีความหย่อนยานในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับประเทศไทยเองเราก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องของประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมากรณีตู้ห่าวจำได้ใช่ไหมครับ
วันนี้จำได้แม่นเลยอาจารย์ครับ
ก็จะพบว่ามีเจ้าที่รัฐถูกจับกุมนะครับเพราะมีส่วนร่วมนะครับในการกระทำความผิดด้วยเหมือนกันนะครับ คือบ้านเราก็มีปัญหาเรื่องของประสิทธิภาพของเราด้วย ปัจจัยเหล่านี้รวมๆกันก็ทำให้ปัญหาเนี่ยมันพัฒนามันเติบโตมากขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในขณะนี้ครับ
อาจารย์อย่างอาชญากรรมข้ามชาติบ้านเราเนี่ย ถามตรงว่าทางรัฐบาลเจ้าหน้าที่เขาเขารู้ไหม หรือว่าทำไมไม่รู้หรือว่ารู้แล้วทำอะไรไม่ได้หรือยังไงอาจารย์
คือคือปัญหา ถามว่าทำไมมันยังมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ ครับ
เอ่อก็มีจากหลายสาเหตุนะครับ เอ่อแน่นอน ว่าสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ เอ่อปัญหาเรื่องกฎหมายแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายนะครับรวมทั้งกฎหมายบางอย่างก็บางตัวก็มีช่องโหว่ด้วยเอ่อตามไม่ทันกับเอ่อกิจกรรมต่างๆของกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งซึ่งมันก็มีมีข่าวดีเหมือนกันคืออย่างวันนี้นะครับก็มีมีข่าวว่าเอ่อครม.ได้มีการแก้ไข
ครับ
พรกนะครับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์นะครับ
อ่าใช่ครับ
เอ่อแล้วก็มีการเอ่อกำหนดโทษนะครับให้มีความรับผิดชอบร่วมกันของเอ่อสถาบันการเงินของผู้ให้บริการเอ่อโทรศัพท์นะครับเอ่อของธนาคารเป็นต้นนะครับเอ่อถ้ามีการหละหลวมนะครับเอ่อไม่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 มีการตรวจสอบเอ่อกิจกรรมหรือว่าเอ่อกิจกรรมการหลอกลวงต่างๆนะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เอ่อเป็นเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ แล้วก็ก็มีข่าวดีเหมือนกันว่าเอ่อตอนนี้หน่วยงานต่างๆก็เริ่มตื่นตัวมากขึ้นนะครับอย่างกระทรวงดีอีก็ประกาศว่าจะมีการตั้งวอลลุ่มขึ้นนะครับเพื่อประสานงานในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้เป็นเป็นปัญหาระดับชาติขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับเอ่อข้อเสนอที่ทางผมและก็ทางสถาบันนะครับได้ได้นำเสนอไว้ใน Percy Brief นะครับ เราก็ได้มีการเสนอไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่ารัฐบาลควรจะต้องมีเกิดตั้งวอลลุ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าอยากให้เป็นระดับชาติเลยนะครับที่มีนายกหรือรองนายกรองนายกเป็นประธานเพราะว่าจะได้สั่งงานข้ามกระทรวงได้นะครับแล้วก็มีผลในทางปฏิบัติเพราะถ้าเป็นหน่วยงานกระทรวงระดับกระทรวงเนี่ยอาจจะสั่งงานหน่วยหน่วยงานอื่นลำบากหรือประสานงานบูรณาการการทำงานค่อนข้างยากนะครับอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อ
ครับ
เอ่อ เอ่อโลกาภิวัตน์เนี่ยแหละครับรวมทั้งนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราซึ่งเราต้องการให้เป็นฟรีวีซ่าใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
การคัดกรองเอ่อคนที่เข้ามาในประเทศก็ทำได้ยากนะครับ
พอเราต้องการเปิดประเทศ
ก็เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็
คัดกรอง
ในเมื่อเรามีฟรีวีซ่าเราก็จำเป็นต้องมีกระบวนการหรือมาตรการเสริมเพื่อเพื่อเพิ่มการตรวจสอบหรือว่าการติดตามคนที่เข้ามาในประเทศเรานะครับ
ครับ
ก็ล่าสุดก็ได้ยินว่า จะมีการ ใช้แบบตมหกนะครับที่เป็นออนไลน์นะครับในในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ซึ่งผมเห็นเห็นด้วยนะครับเราควรจะต้องมีเอ่อเราต้องรู้ว่าคนที่เข้ามาในประเทศเราอยู่ที่ไหนจะไปทำอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็สามารถตรวจสอบทางออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ปัญหา
ครับ
เอ่อแน่นอนนะครับคือการข้ามชาติเนี่ยเป็นเป็นกระบวนการซึ่งมีความยืดหยุ่นนะครับมีความคล่องตัวสูงแล้วก็ไฮเทคนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วก็เอ่อเขาไม่หยุดนิ่งนะครับเขามีการเคลื่อนไหวเชิงรุกแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวพร้อมที่จะเคลื่อนย้าย รัฐบาลเราก็จำเป็นต้องต้อง รู้เท่าทันนะครับเราควรต้องเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาตรวจสอบเข้ามาป้องกันนะครับเข้ามาแก้ปัญหานะครับ จะเป็น เอ ไอ ก็ดีนะครับจะเป็นบล็อกเชนก็ดีนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยได้เยอะนะครับ ในออสเตรเลียก็ดีสิงคโปร์ก็ดีก็มีการนำเทคโนโลยีอย่างนี้เข้ามา เช่นเวลาโทรศัพท์ เอ่อนะฮะก็มีการตรวจสอบ real time เลยว่า โทรศัพท์อันนี้มีความเสี่ยงว่าจะเป็นเอ่อการหลอกลวงหรือไม่มีการปิดกั้นทันทีนะครับที่ออสเตรเลียหรือในสิงคโปร์เนี่ย เอ ไอ ก็จะมาวิเคราะห์ว่าเอ่อเว็บเว็บเว็บเพจต่างๆเนี่ยเอ่อมีข้อความหลอกลวงไหมมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนถ้ามีความเสี่ยงเขาก็ปิดกั้นปิดเว็บเพจไปเลยเป็นต้นนะครับแต่บ้านเราเนี่ยเราต้องมีการแจ้งความนะครับเราต้องมีการกระบวนการในการแจ้งความหรือว่าจะอายัดบัญชีก็ช้ามากนะครับ
เออ คือผู้เสียหายนี่
ก็ไม่ทันการนี้ครับ
กว่าจะดำเนินการอะไรได้ขั้นตอนมันเยอะไงความร่วมมือก็ไม่ค่อยมี
ครับขั้นตอนเยอะเพราะฉะนั้นมันเราจำเป็นต้องปรับ กฎระเบียบต่างๆให้มันคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ แล้วก็ให้ ภาคีเครือข่ายต่างๆจะเป็นสถาบันการเงินก็ดีผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์ก็ดี นะครับหรือว่า หน่วยงานของรัฐก็ดีนำ เอ ไอ มาใช้นะครับเพื่อวิเคราะห์รูปแบบการโทรตรวจจับเสียงตรวจจับเนื้อหาการสนทนาเอาบล็อกเชนเข้ามาใช้ด้วยนะครับซึ่งทำให้ตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้รวมทั้งธุรกรรมธุรกรรมว่าธุรกรรมเหล่านี้มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับตรวจสอบเนื้อหาในเว็บไซต์แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็มีการจัดการ ปิดปิดกั้นนะครับเพื่อไม่ให้หลอกลวงเหยื่อได้นะครับ
สิ่งสิ่งที่อาจารย์พูดถึงนี่ ยังไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือหรือหรือเกิดขึ้นบ้างแล้ว
เอ่อคือผมเชื่อว่าถ้ามีกฎหมายพรก ที่ที่ที่กำลังแก้กฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้หน่วยเอ่อผู้ให้บริการต่างๆเนี่ยรวมทั้งสถาบันการเงินต้องร่วมกันรับผิดชอบเนี่ย เอ่อจะทำบีบบังคับให้เขาต้องนำเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาเอ่อใช้นะครับแล้วก็แล้วก็ดำเนินมาตรการเชิงรุกมากขึ้นนะครับในการป้องป้องกันเอ่อผู้เสียหายนะครับเพื่อไม่ให้ถูกถูกเอ่อถูกปรับหรือว่าต้องมาร่วมรับผิดชอบเอ่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกฎหมายก็มีความสำคัญนะครับขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็ควรจะต้องมีมีการพัฒนาพัฒนาเครื่องมือเหล่านี้ด้วยนะครับเช่นแอปพลิเคชันที่ทำให้ผู้บริโภคต่างๆเนี่ยสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ง่ายนะครับแล้วก็กระบวนการต่างๆไม่ต้องยืดเยื้อคือผมมีมีคนใน
อืม ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเขาเป็นเหยื่อนะครับถูกถูกหลอกลวงเนี่ยกระบวนการในการจะไปแจ้งความไม่ต้องไปต้องไปแจ้งธนาธนาคารก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วจะไปแจ้งแจ้งลงแจ้งตำรวจอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันขั้นตอนมันเยอะมากเลยและกว่าที่จะไปดำเนินการปิดบัญชีได้เงินก็ไปแล้วอย่างนี้นะครับ
เงินหายไปแล้วแป๊บเดียวไปเงินหายไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
อย่างในสิงคโปร์ก็ใช้เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่คนสามารถแจ้งเป็น one stop ไปเลยนะครับ
ได้ทันทีเลยใช่ไหม ครับ เอ๊ะอาจารย์ถามอาจารย์นิดนึงเพราะที่ฟังอาจารย์คือเรื่องของไอ้กระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันทำกันระหว่างรัฐซ้อนรัฐเนี่ยทีนี้มันจะมันจะเกินอำนาจของรัฐ โดยเฉพาะรัฐไทยกับรัฐที่มันซ้อนรัฐเนี่ยมันสามารถที่จะ คุยกันแก้ปัญหากันจริงจังได้ไหมอาจารย์เพราะอย่างพูดอ่ะประเทศเพื่อนบ้านเราคุยกับรัฐประเทศเพื่อนบ้านคุยไม่ได้ถูกไหมเพราะมันมันหรือว่าคุยได้เพราะมัน เพราะมันก็เพจพื้นที่รัฐซ้อนรัฐอาจารย์
คือคือผมคิดว่าคนในพื้นที่ก็สามารถคุยกันได้มีมีช่องทางในการเจรจาติดต่ออยู่แล้วนะครับไม่อย่างนั้นคงช่วยสิ่งสิ่งออกมาไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็
อืมอ๋อ เออน่าสนใจนะถ้าไม่ไม่มีช่องทางคงไม่ไม่ใช่คงไม่ปล่อยจริงๆเร็วขนาดนั้นอ่ะ
ครับแล้วแล้วมีข่าวด้วยนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยมีการจับกุมขบวนการหลอกลวงซิงซิงเนี่ยส่งไปจีนนะครับสิบกว่าคนนะครับ
ครับ
ซึ่งจะจับกุมได้ยังไงถ้าไม่มีความร่วมมือข้ามข้ามพรมแดนใช่ไหมครับ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ประเทศจีนเอ่อเข้ามาตื่นตัวมากแล้วก็ต้องการให้เราแก้ไขปัญหามีการประชุมทูตนะครับเมื่อเร็วๆนี้แล้วก็ตอนนี้รัฐมนตรีช่วยฝ่ายความมั่นคงของจีนก็เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ
มา อ่ามามาคุยเรื่องนี้อยู่
ไปที่แม่สอด ซึ่ง
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสอันดีเลยที่เราจะ แสดงความจริงใจนะครับแล้วก็แก้ปัญหาจริงอย่างจริงจัง รวมทั้งใช้กรอบความร่วมมือต่างๆในการแก้ปัญหาทั้งทวิภาคีระหว่างไทยกับเมียนมาไทยกับลาวกับกัมพูชาก็ดีหรือกรอบอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ จี เอ็ม เอส นะครับซึ่งจีนก็เป็นภาคีอยู่ในนี้ด้วยนะครับใช้กรอบเหล่านี้ในการกดดันประเทศ ภาคีเนี่ยต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต้องดำเนินการ ใช้ มาตรฐานต่างๆแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองกันหรือมีการปฏิบัติการร่วมกันนะครับผมคิดว่าเราบางอย่างสามารถดำเนินการในเชิงรัฐต่อรัฐในเชิงนโยบายระดับประเทศได้แต่บางอย่างเนี่ยก็สามารถในการร่วมมือกันในระดับพื้นที่ได้นะครับเช่น เมืองแม่สอดของเราหรือว่าจังหวัดตากของเราเนี่ยก็ควรก็สามารถที่จะร่วมมือกับ เมืองชายแดนในฝั่งโน้นได้นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ย มีความร่วมมือระดับนี้นะครับเกิดขึ้นอยู่แล้วเช่นในในมิติทางด้านสาธารณสุขนะครับ เอ่ออย่างเช่นที่ระนองก็มีความร่วมมือข้ามพรมแดนไปยังฝั่งเมียนมานะครับเอ่อที่แม่สอดนี้ก็มี เอ็น จี โอ ทั้งไทยทั้งเทศมีทั้งหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลไทยแล้วก็เอ่อภาคประชาสังคมมากมายที่มีความร่วมมือกับฝั่ง
ครับ
เมียนเมียนมานะครับจะเป็นระดับเอ่อรัฐต่อรัฐหรือ เอ็น จี โอ กับ เอ็น จี โอ หรือเอ่อหน่วยงานของรัฐกับเอ่อเอ่อกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็มีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ก็ทำได้ครับ
ต้องใช้กลไกพวกนี้อยู่เหมือนกันนะอาจารย์ ครับ
คือคือคือผมคิดว่าถ้ารัฐบาลไทยมีความตั้งใจจริงแล้วก็แล้วก็ดำเนินการอย่างแข็งขันนะครับเอ่อโดยดำเนินการร่วมกับทั้งฝ่ายจีนด้วยทั้งเอ่อประเทศเพื่อนบ้านด้วยในกรอบต่างๆเนี่ยแล้วก็ขับเคลื่อนนะครับเรียกประชุมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพก็ได้นะครับเรียกประชุมเอ่อ
ประเทศเพื่อนบ้าน อืม
ภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงในระดับคณะทำงานต่างๆก็ดีนะครับ อันนี้แม้กระทั่งในกรอบอาเซียนเองเราก็มีความร่วมมือทางระดับรัฐมนตรีนะครับที่มีการประชุมเจรจาเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติอยู่แล้วนะครับมีแผนปฏิบัติการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติอยู่มีประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนอยู่แล้วมันมีกลไกมากมายที่มีอยู่แล้วแต่ควรจะแข่งขันหน่อยนะครับแล้วก็แล้วก็
อาจารย์ใช้คำว่าถ้าประเทศไทยมีความตั้งใจจริง อาจารย์คิดว่าทั้งประเทศไทยทั้งประเทศอาเซียนมีความตั้งใจจริงไหมที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
คือคือคือถ้าเราคือตอนที่จีนมีความตั้งใจจริงนะครับแล้วก็จีนมีความ
อาจีนตั้งใจจริง
เอ่อจีนมีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหานี้ซึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าเราผนวกผนวกความร่วมมือกับจีนนะครับผมคิดว่ามันจะขับเคลื่อนปัญหานี้ได้แล้วก็แล้วก็สามารถกดดันเพื่อนบ้านเราได้นะครับ
อืม
อย่าลืมว่าประเทศไทยเราก็มีความร่วมมือใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านเรานะครับเรามีการให้ความช่วยเหลือรูปหลายรูปแบบนะครับผ่านเงินกู้ซอฟต์โลนผ่านความช่วยเหลือด้านการพัฒนาต่างๆจีนก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วเรามีการเจรจาในในระดับต่างๆหน่วยงานของเราเนี่ยสามารถเข้าถึง
ครับ
ผู้บริหารระดับในระดับแขวงในระดับเมืองได้นะครับในในเพื่อนบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าการความร่วมมือกันที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถทำได้ในหลายระดับนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำทั้งในกรอบ
ครับ
ในกรอบทวิภาคีก็ได้ปู่ภาคีก็ได้ในประเทศเราเองเราก็ต้องสาง บ้านเราเองด้วยนะครับอย่างเช่นที่ที่เคยจับกุมตู้ห่าวหรือหรืออีกอีกสามสี่กระบวนการใหญ่ๆเมื่อปีห้าห้าห้าหกเนี่ยเราควรดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ทำอย่างจริงจังนะครับคือไม่ใช่จับแค่ตัวเล็กปลาซิวปลาสร้อยนะครับแต่ต้องจับตัวใหญ่ๆนะครับ
ครับ หรือว่าเป็นข่าวก็จับที
ครับ
ครับครับแหมวันนี้คุยอาจารย์ได้เรื่องความรู้ทั้งวิธีการการแก้ปัญหาแต่เวลาไม่พออาจารย์โอกาสหน้ามีขอรบกวนอาจารย์ใหม่นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบพระคุณดร.สักกรินทร์ นิยมศิลป์นะฮะจากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมของมหิดลนะครับ